ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็เวลาก็จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นโบสถ์นะคะ เราก็จะไปดูนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวชาวอะไรนะคะ เราก็ อันนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะคะ อันนี้ก็ อีก10 กว่านาทีนะคะ ก็ จะ4 โมงเย็นนะคะ แต่ว่ามันมืดนะคะ ดูเหมือนจะมืดๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ ทุกคน ก็มีทั้งญี่ปุ่นนะคะ คนจีนนะคะ คนไทยนะ ก็จะหมุนเร็วหน่อยเนาะ เราจะเดินไปอีกนิดนะคะ จะไปเก็บภาพโบสถ์นะคะ สวยงามมากนะคะ โบสถ์นะคะ โบสถ์ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ของ อะไรเราก็ไม่รู้นะคะ สวยงามมากนะคะ โบสถ์เก่าแก่นะ แต่เขาก็มา บำรุงทำใหม่นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเมืองนะคะ หมู่บ้านนะ จะ ถ้าคนชินก็จะอยู่ นะคะได้นะคะ แต่พี่นีอยู่แถวโลซานนะ อยู่บ้านนอกนะ ก็จะไม่ค่อยชิน กับเมืองหลวงเมืองใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลัว พอมาถึงเราก็ จะเหมือนเหนื่อยๆนะ ปวดหัววินๆนะคะ คนเยอะนะคะ พอคนเยอะมากๆ เราก็คิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านเราเนาะ ก็แปลกหูแปลกตานะ เป็นโบสถ์เก่านะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็มาทาสีใหม่นะคะ เพื่อ บำรุงนะคะ ไม่ให้ทรุดโทรมนะคะ ปกติ เราก็จะเข้าไปได้นะ แต่เราไม่เข้านะ <laughs> เพราะมันเย็นนะ มาคนเดียวค่ะ เสียดายนะคะ ขากล้องของพี่นี ไม้ซีฟี่ซื้ออย่างแพงสำหรับทำ YouTube หายลืมค่ะ ลืมไม่ได้หายนะ ลืมวางเอาไว้นะ ไม่เอามาด้วยนะคะ อันนี้พี่นีอยู่หน้าโบสถ์นะ ต้องหาเงิน ซื้อใหม่แล้วนะ กะว่าจะเอาไม้มาตั้งนะ ไม้ซีฟีมาตั้ง ยืนภาค ก็เหมือนสะเดาะเคราะห์ไปนะคะทุกคน ก็เหมือนสะเดาะเคราะห์ไปนะคะ เพราะว่า ถ้าไม้ไม่หายเราก็คงจะหาย โอ้ หอบอีลูกอีหลิกกะลุงกะลังนะคะทุกคน โอ้ย ไปบอกชินนะคะกับการพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะทุกคน ไปทักเขา ก็จะเหนื่อยๆนะทุกคน บ้านเมืองก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เมืองหลวงนะคะ มันก็จะเยอะ รถลาคนมนุษย์มนา ก็อยู่ ก็เหมือนกรุงเทพมันเนาะ ไป ก็ ทีนี้ก็จะเดินทางขึ้นรถกลับนะ รถไฟกลับ กว่าเราจะไปถึงบ้านก็คงจะ6 โมงเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่มนะคะ ต้องชินนะคะสำหรับการ รถ ร้านขายของร้านอาหารอยู่ข้างล่างนะคะเต็มเลยค่ะ ร้านมีทุกร้านนะคะ แต่แพงนะคะ น้ำหอมเครื่องสำอางสวยๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ ไปค่ะ ไปต่ออีกสักนิดนะคะทุกคน คนเห็นนะคะ ร้าน ขายของนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะทุกคน เดินในเมืองมันก็จะเหนื่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้เดินคนเดียว ถ้าเดินอยู่ในป่าสวนกับคนก็ เหมือน ไม่น่ากลัวเหมือนอยู่ในเมืองนะ คนในเมืองน่ากลัวค่ะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง มันเดินตามเรา ไปทั่วเลยนะ คนศรีลังกานะ ช่างมันนะคะเราไม่ได้มีทางเปลี่ยวเดินนะ ไม่ต้องไปกลัวมัน <laughs> มันมาคนเดียว สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีฝาก กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นีทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามพี่นีด้วยนะคะ เพราะว่า พี่นียังขาดอีกเยอะเลยนะคะ ขาดทั้งคนติดตามขาดทุกอย่างนะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ทำวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ พาเที่ยวไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยังไม่มีอะไรถ่ายแล้วพี่นีจะไปนั่งขึ้นไลฟ์นะคะ